ดีถวายเป็นพระกุศล แด่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับ
นะครับเนื่องจากว่า เราจะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นโครงการรักษาอะไรรักษาความสะอาดในวันสำคัญนะครับ เราก็จะแยกย้ายกันไปล้างห้องน้ำนะครับตามวัดต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายกันมานะครับโดย วัดไทรม้าแห่งนี้นะครับก็เป็นหน้าที่จากกองสาธารณสุขนะครับวัดไทรม้าใต้นะครับเป็นหน้าที่ของสำนักปลัดนะครับ
ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีกิจกรรมล้างส้วมพร้อมกันรับวันสงกรานต์ตามโครงการการรณรงค์รักษาความสะอาดในวันสำคัญ ส้วมถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตประจำวันที่เราทุกคนต้องใช้ ส้วมเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคได้อย่างดีถ้าเราทุกคนไม่รักษาความสะอาดไม่สร้างพฤติกรรมในการใช้ โดยเฉพาะส้วมสาธารณะซึ่งในเขตเทศบาล ของตำบลไทรม้าเราได้ ร่วมกิจกรรม ทำความสะอาดส้วมทั้งหมดห้าวัด โดยได้ร่วมกันรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงาน การล้างส้วมพร้อมกัน ได้จัดขึ้น ในวันนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระเกียรติแด่องค์พระบาท แด่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุหกสิบพรรษา